อน จรรยาบรรณกับหลักการพื้นฐานสำคัญของสองผู้สถาปนาแอมเวย์ ขอพาทุกท่านหวนกลับสู่หัวใจหลักของธุรกิจแอมเวย์ซึ่งลิสเดโวสและเจแวนแอนเดรลสองผู้สถาปนาแอมเวย์ได้กำหนดหลักการพื้นฐานสำคัญ สี่ ประการ ได้แก่ อิสรภาพ ครอบครัว ความหวัง และรางวัล นับตั้งแต่เริ่มต้นธุรกิจมาจนถึงปัจจุบัน ธุรกิจแอมเวย์เติบโตจากรากฐานที่แข็งแกร่ง ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่แนวคิด แต่เป็นหลักการพื้นฐานสำคัญที่อยากให้นักธุรกิจแอมเวย์ทุกท่าน ตระหนักและนำมาใช้จริงในการดำเนินธุรกิจ ดังต่อไปนี้ อิสรภาพ อิสรภาพคือหลักการทางธรรมชาติที่จะเอื้อประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต การทำงาน ความสำเร็จ และความเจริญก้าวหน้า เป็นโอกาสที่เราจะได้กำหนดเป้าหมายชีวิตที่มีคุณค่าต่อตนเอง ธุรกิจแอมเวย์ตระหนักถึงจุดสำคัญนี้ จึงส่งเสริมและขยายโอกาสแห่งอิสรภาพ ทั้งทางด้านส่วนตัวและทางเศรษฐกิจ เพราะนี่คือพันธสัญญาของเราที่จะปกป้องรักษา และสนับสนุนอิสรภาพให้คงอยู่ ครอบครัว ครอบครัวเป็นสถาบันพื้นฐานทางสังคม ที่จะบ่มเพาะความรัก ความเอาใจใส่ และเป็นมรดกให้แก่คนรุ่นหลังสืบไป ครอบครัวอบรมให้เราเห็นถึงคุณค่าของสายสัมพันธ์ หล่อหลอมแนวทางการเจริญเติบโต และความสามารถในการพึ่งพาตนเอง ธุรกิจแอมเวย์ให้ความเคารพ และส่งเสริมสถาบันครอบครัว ดังที่เคยปรากฏอยู่ในสารจากสองผู้สถาปนาแอมเวย์รวมถึงนโยบายที่เน้นให้เห็นถึงความสำคัญของความเป็นครอบครัวในกลุ่มนักธุรกิจแอมเวย์ความหวัง ความหวังเป็นพลังที่ช่วยผลักดันให้เราดำเนินชีวิตไปในทางที่ดี เป็นแรงกระตุ้นให้เราสร้างมโนภาพ ตั้งเป้าหมาย และก้าวไปสู่จุดหมายนั้น เรามอบความหวังด้วยการเปิดช่องที่เป็นไปได้นี้ให้กับผู้คนรอบข้าง นี่จึงเป็นเหตุผลที่ธุรกิจแอมเวย์สามารถตอบสนองความต้องการของผู้คนทั่วทุกมุมโลก รางวัล รางวัลมีความหมายรวมถึงการให้และการรับ ช่วยกระตุ้นให้เราเติบโตได้ ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะผู้ให้หรือผู้รับ และการได้รับรางวัลก็มีอยู่หลายวิธี โดยพื้นฐานก็คือ การที่เราได้รับความรักและการยอมรับจากผู้คนทั่วไป นอกจากนี้การได้รับรางวัลยังหมายถึงการได้รับการยอมรับ และยกย่องสรรเสริญในฐานะผู้สร้างประโยชน์ ได้รับผลตอบแทนจากการทุ่มเทแรงกาย และรางวัลยังเป็นแรงจูงใจที่ช่วยให้เกิดการสร้างงาน ทั้งโดยการดูแลเอาใจใส่กิจกรรมที่ทำอยู่ หรือการสร้างสรรค์กิจกรรมใหม่ๆ การมอบรางวัลจึงเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจแอมเวย์ที่เรามุ่งหวังว่าจะช่วยให้นักธุรกิจแอมเวย์ทุกท่านก้าวไปสู่ความสำเร็จในฐานะเจ้าของธุรกิจของตนเอง การยึดมั่นในหลักการพื้นฐานของสองผู้สถาปนาแอมเวย์ควบคู่ไปกับการดำเนินธุรกิจตามหลักจรรยาบรรณคือกุญแจสำคัญที่ทำให้ธุรกิจแอมเวย์เติบโต และได้รับความไว้วางใจมาอย่างยาวนาน การทำธุรกิจอย่างมีคุณธรรมและความรับผิดชอบ ไม่เพียงช่วยให้เราประสบความสำเร็จเท่านั้น แต่ยังช่วยให้เราส่งต่อโอกาสที่ดีไปสู่คนรุ่นต่อไปอีกด้วย กฎจรรยาบรรณของแอมเวย์ถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของการเป็นนักธุรกิจแอมเวย์ดังนั้นทุกท่านจึงควรศึกษาและให้ความสำคัญกับกฎจรรยาบรรณเพราะการปฏิบัติตามกฎจะช่วยให้ธุรกิจของทุกท่านเจริญเติบโตได้อย่างมั่นคง ยั่งยืน และมีเสถียรภาพ อีกทั้งท่านยังสามารถส่งมอบธุรกิจที่มีอนาคตนี้ให้กับลูกหลานของท่าน ให้สมกับวิสัยทัศน์ของเราที่ว่า แอมเวย์เพื่อคุณ เพื่อชีวิตที่มีคุณค่า นอกจากนี้ยังเป็นการดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม และบรรยากาศในการดำเนินธุรกิจที่สอดประสานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอีกด้วย